สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับผมอยู่ที่นิโยโตะนะครับ เป็นจุดระหว่างสิ้นสุดเป็นจุดสิ้นสุดของแม่น้ำนิโยโตะนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับทะเลแปซิฟิกนะครับ ก็จุดนี้นะครับก็จะอยู่ตรง จุดทางใต้ของเมืองโคจิเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาเที่ยวนะครับ มาผ่อนคลายอีกวันหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าส สบายครับทุกคน เป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากทะเลครับ สมัยเด็กๆ ก็พอโตมาพอเห็นทะเลก็โอ้โห สบายอกสบายใจเหลือเกิน สนุกมากครับ แล้วก็มี เออ เนี่ยครับ เหมือนได้สำเร็จใน การใช้ชีวิตเหมือนกันครับ เพราะว่า ถ้าจะให้มีเวลาอย่างนี้ก็ไม่ได้ง่ายนะครับสำหรับสมัยก่อนเนาะก็วันนี้ก็สนุกมากครับ ก็เพื่อนๆที่ดูวิดีโออยู่นะครับ ขอขอบพระคุณมากครับ ขอให้กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ผมตอนนี้ ผมเอ่อมาทำ วิดีโอแล้วรู้สึกสนุกครับทำเป็น ที่ระลึกให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆครอบครัวทางบ้านนะครับ ได้ดูกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอขอบพระคุณทุกคนมากนะครับ ก็ขอให้ทุกคน ติดตามกันด้วยนะครับ ขอบพระคุณนะครับ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย